เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆแล้วอ่ะเป็นปรัชญาที่ ท่านในหลวงเนี่ยท่านให้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเนี่ยถ้าดิฉันจำได้คือ40 กว่า41 ปีน่าจะได้อยู่คนก็ยังไปมองว่าทำสวนทำนาปลูกผักอะไรจริงๆไม่ใช่ ในส่วนตัวดิฉันเองไงอย่างที่บอกอะ ทำอะไรไม่เคยที่จะทำเกินตัวแล้วก็ต้องคิดให้เป็นว่าเอ๊ะเรา ไหวแค่ไหน นะคะ มีความรู้สึกเสมอเลยว่า อยากให้ท่านแข็งแรงแล้วแบบทุกคนจะได้มีจุดแบบ ตั้งใจเหมือนเราอะว่า ทำแล้วมันเข้าปรัชญาท่านเลยนะท่านจะได้ภูมิใจอะไรเงี้ย